สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางบ้านดอนแดงน้อยเนาะ
ครับ
มากับสาธิตไต่สูงพี่น้อง อ่ะ
อ่าสวัสดีครับผมแม่น้องครับ
เออ
ผมมีสายแต่ถุงเนเบอร์
เป็นจังไดล่ะบัดนี้
มือว่าสิ มาเปิดล่าราคางัวให้กะเกษตรกรเพิ่น
อยู่ทางบ้าน
อยู่บ้านดอน
ดอนแดงน้อยเนาะ
ดอนดอนนะครับ
เด้อพี่น้องเด้อสาธิตว่ามาเปิดราคางัวให้เกษตรกรอยู่บ้าน บ้านดอนแดงน้อยเนาะอยู่กับคุณพ่อหยังล่ะคุณพ่อเฮา
ครับ
คุณพ่อใช่ครับ
คุณพ่อไส้เนาะ
ครับผม
คุณพ่อไส้พี่น้องเพิ่นมีงัว แดงแดงพี่น้องสีแดงจนแสบตาพี่น้องมัน
แดงจนเสียตาไปแล้ว
แม่ลูกเนาะนี่
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดราคาพี่น้องเพิ่นอยากขายเพิ่นว่า ท่านผู้ใดสนใจเห็นแล้วก็แดงๆก็จังมาเบิ่งนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแดงเนาะ
ครับ
งัวแดงพี่น้องมันความสูงของเพิ่นเท่าใด
ร้อย ร้อย
ประมาณ
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่เนาะ
ร้อยสี่ได้ครับ
ร้อยสี่พี่น้องนี่ร้อยสี่เป็น
ร้อยสี่บวก
เป็นงัวลูกแรก
ครับ
ลูกแรกบ่
ครับลูกแรกลูกสองในท้อง
นี่ลูกแรกพี่น้องลูกสาวเพิ่น เป็นลูกแรกพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นลูกน้ำเป็นลูกน้ำเชื้อนอก
นี่ครับ
นี่พี่น้องนี่นี่
ลูกสาวคน
นี่ลูกสาวเพิ่นนี่ นี่พ่อเพิ่นได้ใบนี่แหละพี่น้อง เป็นน้ำเสื้อนอกเด้พี่น้องเป็นน้ำเสื้อพ่อพันธุ์ดี นี่ลูกสาวนี่ใบลูกสาว แม่เพิ่นนี่ก็สมไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ
แม่
ครับสมแล้วครับผม
สมไว้แล้วครับ
แม่เพิ่นว่าสมไว้แต่จักเดือนเหรอ
ได้หาเดือนแล้วครับ
ตรวจได้ครับ
สามเดือนหรือห้าเดือน
ได้หาเดือน
ห้าเดือนบ่สมตั้งแต่วันที่หกเมษาเนาะ
ครับ
หกเมษาหกห้าพี่น้อง นี่แหละพ่อเพิ่น นี่ นี่พี่น้องพ่อเพิ่น
ตรวจได้ครับผม
นี่พี่น้องเพิ่นว่าสมมาผ่านมาได้สี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
ได้หาเดือนครับ
ประกันท้องเพิ่นว่าพี่น้อง
เดือน เดือนที่หาเขานี่
นี่ละแม่ลูกพี่น้อง สูงร้อยสี่เพิ่นว่า แดงพี่น้องแดงแดงแดง
ร้อยสี่บวกครับ
สี่สี่บวกบวกไข่บักใหญ่หนังหนาพี่น้อง ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีครับทุก
บ่มีตำหนิหยังพี่น้อง
บ่มีครับ
ลูกเพิ่นนี่ก็แดงพี่น้องเป็นพ่อดีพี่น้องนี่ลูกเพิ่น เนื้อหนังก็ดีพี่น้องแข้งขาก็ดีอยู่ นี่พี่น้อง ลูกเพิ่น คุณแม่เพิ่นพี่น้อง กกหางก็ใหญ่แม่เพิ่น
กลับมาอีกแล้วกลับมา
แม่เพิ่นก็เครื่องดำเนาะ
ครับผม
เครื่องดำนมก็นมสีเต้าบ่มีติ่งเนาะ
ครับบ่มีครับ
ตำหนิบ่มีพี่น้องขาบ่ทกบ่อันนั้นเนาะ
ครับบ่ทกบ่ถอน
นี่บ่ถอนพี่น้องนี่ลูกเพิ่นก็เครื่องดำกกหางใหญ่คือกันพี่น้อง งัวนี่อยู่บ้านดอนแดงน้อยน้ำคุณพ่อ
คุณพ่อใส่ครับ
คุณพ่อไส้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็มาถามหาคุณพ่อไส้ เฮาเปิดไว้ราคา
ราคาแสนกับห้าพันครับผม
แสนแสนห้าพันพี่น้อง แสนหนึ่งกับห้าพัน
ครับคุยได้ครับต่อรองกันได้
ราคานี่ยังคุยยังต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ราคานี่บ่แม่นราคาอันขายได้พี่น้องราคายังต่อรองกันได้มาคุยกันอยู่หน้าคอกพี่น้อง
แม่นครับแม่น
ถ้าผู้ใดเห็นแล้วพี่น้องมาหาผู้ใดเห็นแล้วก็หันมักแล้วก็จังโทรมาสอบถามมันเด้อพี่น้องเด้อมาต่อรองอยู่หน้าคอกเพิ่นโลดพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบาดนี่
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเบอร์พิมพ์ไม่จำว่าได้
จำได้บ่ แล้วพี่น้องเพิ่นไปเอาเบอร์โทรมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะพี่น้อง แดงจนแสบตามันเนาะสาเนาะ
ครับ
ลูกก็ลูกแรกพี่น้อง
ลูกกับลูกแรก
ลูกแรก
ลูก ลูก
งัวนี่
ลูกสองใน
ลูกสองในท้อง
ลูกที่ห้อง
ลูกสองในท้องนี่ก็สมพอดีไว้พี่น้อง
ผมผม
สมพอดีไว้ ราคาก็แสนกับห้าพันพี่น้องราคานี่ก็พอฟังพี่น้อง
เบอร์โทรครับ
ยังต่อได้เนาะเบอร์โทรเฮา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งห้าเก้าสาม
หนึ่งห้าเก้าสามพอไส้เนาะ
ครับผม
พอไส้พี่น้องบ้านดอนแดงน้อย เนี่ยพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาพี่น้องผ่านสี่แยกมาร้านขายร้านร้านขายของเนาะ
ครับผม
และตรงมาโลดข้างเขาเขาห้องยังข้างนี่
ไอ้ทั้งเขามาทั้งศรีวิชัยครับบ้านโคสูงครับ
ฟังนี่ โอ้หันมันหันมันเลี้ยวเลี้ยวขวาสูงเนาะ
ครับคันคันไม่เลี้ยวคันคันหัวน้ำเงื้อเลี้ยวสี่เลี้ยวขวาเขาศรีวิชัย
โอ้หันหันตรงมานี่ขวาสูงเลย
ครับขันตรงมากขวาสูง
โอ้พี่น้องครับพี่น้องเขาข้างขวาสูงตรงมาเลยพี่น้องตรงมาผ่านหน้าบ้านแล้วเลยมาถามหา ร้านค้าสี่แยกนะพี่น้องบ้านดอนแดงน้อย
ติดต่อได้เบอร์โทรแล้วครับผม
อืมหันเข้ามาทางบ้านสีอันศรีวิไสก็ต้องมาแยกเนาะ
ครับผม
ออกมาฝากศรีวิไสก็แยกสี่แยกพี่น้องแยกขวามือเข้ามา
ไอ้กลับมากลับมาเขาสิย่ำต้นไม้
บ่ไกลพี่น้องหรือว่าโทรมาสอบถาม ทางก็ได้พี่น้องหรือว่าเขามาเบิ่งได้พี่น้องเออตัวเป็นๆนั่นพี่น้อง เขามาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นพี่น้องพี่ นี่แหละพี่น้อง ราคาแสนกับห้าพันนี่ราคานี่ยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อทางบ้านดอนแดง
หน้าข้อครับมันยังไง
น้ำพอใส่มาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง มาเบิ่งโลดมันยังบ่อันนั้นเนาะหันเฮาเบิ่งในรูปมันก็บ่ฮู้ว่าน้อยว่าใหญ่
ว่า ต้องมันงามเลย
หามาเบิ่งตัวเป็นๆมันมันจังเห็นคักพี่น้อง ตำนี้บ่มีพี่น้องนมก็สี่เต้า งัวนี่ก็ยังสดๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อแข้งขาก็ดีอยู่ดิ สีมันนี่บ่ว่าละพี่น้อง แดงดีอยู่ หันผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง มาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ
นี่นะพี่น้อง
ครับผม
เอาเอาเพิ่นเข้าห่มซะบัด